ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ข้อมูลจำเพาะ Specification ของเรือตรวจการ Fassmer FPB ยี่สิบเอ็ด Class เรือตรวจการชายฝั่ง Fassmer FPB ยี่สิบเอ็ด Class ถือเป็นหนึ่งในแบบเรือที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยบริษัท Fassmer GmbH and Company เค จี จากประเทศเยอรมนีโดยมีเป้าหมายเพื่อมอบความสมดุลระหว่าง ความเร็วความคล่องตัวความปลอดภัยและการบรรทุกอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับภารกิจทางทะเลสมัยใหม่ ข้อมูลจำเพาะของเรือรุ่นนี้สะท้อนถึงความสามารถที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อบทบาทของกองทัพเรือกัมพูชา ขีดขีดขีดหนึ่ง มิติและขนาดโดยรวม Dimension ความยาวตลอดลำ Length Overall ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร ความกว้าง Beam ราว ห้าจุดห้า เมตร กินน้ำลึก Draft ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ระวางขับน้ำ Displacement ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ตัน การมีขนาดกระทัดรัดเช่นนี้ทำให้ FPB ยี่สิบเอ็ด Class เหมาะสำหรับปฏิบัติการในน่านน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง แต่ก็ยังมีความสามารถเพียงพอที่จะออกสู่ทะเลเปิดในบางสถานการณ์ ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปยังช่วยให้สามารถซ่อนพรางได้ง่าย เคลื่อนย้ายสะดวกและใช้ท่าเรือเล็กได้ ขีดขีดขีด สอง ระบบขับเคลื่อน Propulsion System เครื่องยนต์หลัก เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงจำนวน สอง เครื่อง รุ่น เอ็ม ที ยู หรือ Caterpillar ขึ้นอยู่กับสัญญาการผลิตแต่ละครั้ง กำลังขับรวม ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน กิโลวัตต์ ใบจักร ระบบใบจักรเรือคู่ Twin Screw Propeller ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นอต ประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ ราว ห้าร้อย หนึ่งพัน ไมล์ทะเลขึ้นอยู่กับความเร็วและสภาพการเดินเรือ ระบบขับเคลื่อนดังกล่าวทำให้เรือสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการไล่ตามเรือเป้าหมาย การเปลี่ยนตำแหน่งในการลาดตระเวน หรือการเข้าถึงพื้นที่กู้ภัยในเวลาจำกัด ขีดขีดขีด สาม กำลังพลประจำเรือ Crew Complement จำนวนลูกเรือมาตรฐาน สิบสองถึงสิบหก นาย ที่พัก มีห้องนอนและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติภารกิจระยะสั้นถึงกลาง แม้จะเป็นเรือขนาดเล็กแต่การออกแบบพื้นที่ใช้สอยถือว่ามีประสิทธิภาพ ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสะดวกโดยไม่เกิดความอึดอัดเกินไป ขีดขีดขีด สี่ อาวุธและระบบยุทโธปกรณ์ Armament อาวุธที่ติดตั้งบน FPB ยี่สิบเอ็ด Class สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของกองทัพแต่ละประเทศ สำหรับกัมพูชาโดยทั่วไปจะประกอบด้วย ปืนกลหนักขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สามสิบ มิลลิเมตร บริเวณหัวเรือใช้สำหรับการป้องกันตนเองและการขับไล่เป้าหมายเบา ปืนกลหนักนิ้ว เอ็ม สอง Browning หรือเทียบเท่า ติดตั้งด้านข้างเรือเพื่อสนับสนุนการยิงรอบทิศทาง พื้นที่เตรียมติดตั้งอาวุธเสริม เช่นระบบยิงจรวดนำวิถีเบาหรืออาวุธต่อสู้อากาศยานระยะประชิด ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความต้องการในอนาคต แม้จะไม่ใช่เรือรบขนาดใหญ่แต่การมีอาวุธประจำกายดังกล่าวเพียงพอสำหรับภารกิจหลัก เช่นการปราบปรามการประมงผิดกฎหมายการป้องกันชายฝั่งและการรักษาความสงบเรียบร้อยทางทะเล ขีดขีดขีด ห้า ระบบตรวจจับและอิเล็กทรอนิกส์ Sensor and Electronic เรดาร์ตรวจการ Surface Search Radar ใช้สำหรับติดตามเรือในระยะใกล้ถึงกลาง ระบบนำร่อง จี พี เอส และ อี ซี ดี ไอ เอส Electronic Chart Display and Information System เพื่อความแม่นยำในการเดินเรือ วิทยุสื่อสารทางทหารและพลเรือน รองรับทั้งย่าน วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ สำหรับการประสานงานกับเรือและศูนย์ควบคุมชายฝั่ง ระบบควบคุมการยิง Fire Control System เบื้องต้นสำหรับการเล็งอาวุธปืนกล ถึงแม้จะไม่มีระบบตรวจจับขั้นสูงเหมือนเรือฟริเกตหรือคอร์เวต แต่สำหรับบทบาทเรือตรวจการชายฝั่งนั้นถือว่าครบถ้วนและทันสมัยเพียงพอ ขีดขีดขีด หก ความสามารถด้านเรือเล็กและอุปกรณ์เสริม Auxiliary Craft and Equipment เอฟ พี บี ยี่สิบเอ็ด Class ถูกออกแบบให้มีเรือเล็กเสริม อาร์ เอช ไอ บี Rigid Hull Inflatable Boat ที่สามารถปล่อยลงน้ำได้รวดเร็ว ใช้สำหรับการรถกัดจับตรวจค้นหรือกู้ภัยในพื้นที่ที่เรือลำใหญ่ไม่สามารถเข้าถึง การมี อาร์ เอช ไอ บี ทำให้ขยายขีดความสามารถของเรือได้อย่างมาก นอกจากนี้ยังมี อุปกรณ์กู้ภัยทางทะเล เช่นห่วงชูชีพและแอร์พยางค์ ปั้นจันหรือรอกสำหรับยกเรือเล็กขึ้นลง ระบบดับเพลิงและควบคุมความเสียหาย Damage Control System ขีดขีดขีด เจ็ด ความทนทานและการออกแบบเพื่อสภาพแวดล้อม Durability and Seakeeping ตัวเรือสร้างจากเหล็กกล้าและวัสดุผสมคุณภาพสูง เคลือบด้วยสารกันสนิมและป้องกันการกัดกร่อน ทำให้ทนต่อการใช้งานในน้ำทะเลที่มีเกลือสูง นอกจากนี้รูปทรงของเรือยังออกแบบให้ตัดคลื่นได้ดี Good Seakeeping ลดแรงสั่นสะเทือนในขณะเดินเรือที่ความเร็วสูง ขีดขีดขีด แปด สมรรถนะหลักโดยสรุป Key Performance Summary ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นอต ระยะปฏิบัติการ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ไมล์ทะเล ลูกเรือ สิบสองถึงสิบหก นาย อาวุธ ปืนกลหนัก ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตร ปืนกลนิ้ว อาวุธเสริมตามการปรับแต่ง ระบบตรวจจับ เรดาร์ตรวจการ จี พี เอส ระบบสื่อสารครบถ้วน เรือเล็ก อาร์ เอช ไอ บี หนึ่ง ลำสำหรับปฏิบัติภารกิจพิเศษ ขีดขีดขีด ความเหมาะสมต่อกองทัพเรือกัมพูชา เมื่อพิจารณาจากข้อมูลจำเพาะทั้งหมด จะเห็นว่า เอฟ พี บี ยี่สิบเอ็ด Class เป็นเรือที่ตอบโจทย์ความต้องการของกัมพูชาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น การลาดตระเวนและป้องกันการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย การปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ เช่นการลักลอบขนของเถื่อนและยาเสพติด การค้นหาและกู้ภัยในน่านน้ำชายฝั่ง การเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพเรือในการปฏิบัติการร่วมระดับนานาชาติ ด้วยเหตุนี้เกาะชาล่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า และเกาะรอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก จึงกลายเป็นเรือหลักที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือกัมพูชาในทศวรรษปัจจุบัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings